بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم ألهمنا مراشد أمورنا وأعذنا من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم افتح علينا حكمتك وارزق علينا من خزائن رحمتك. اللهم افتح علينا بفتوح العارفين. ربنا زدنا علما وفهما ونورا وألحقنا بالصالحين. رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير. اللهم إنا نعوذ بك من أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. นะครับ ก็สลามพี่น้องนะครับ ยามเช้าวันเสาร์ที่ 2 วันเสาร์ที่ 3 กันยายนนะครับ พี่น้องที่เข้ามาแล้วรบกวนเช็คเสียงให้ผมนิดนึง เมื่ออาทิตย์ก่อนมีปัญหาเรื่องเสียง เสียงโอเคไหม ได้ยินใช่ไหม พี่น้องที่เข้ามาแล้วรบกวนเช็คเสียงให้ผมนิดนึงครับ จะได้ไปต่อ เสียงโอเคใช่ไหม โอเคครับ ยะซากัลลอฮ์ครับ ก็เราอยู่ในซูเราะห์อัลมาอิดะห์นะครับ อายะห์ที่ 5 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين.
นะครับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสว่า และอาหารของบรรดา ชาวคัมภีร์ อุฮิลละละกุมุตตอยยิบาตุ นะและก็สิ่งที่เป็นตอยยิบาสิ่งที่ดีสำหรับพวกท่านทั้งหลาย และก็อาหารของชาวคัมภีร์ก็เป็นที่อนุมัติสำหรับพวกท่านและก็อาหารของพวกท่านก็เป็นที่อนุมัติสำหรับชาวคัมภีร์และก็ผู้หญิงที่เป็นมุมินาต นะก็เป็น จากบรรดาแล้วก็ ผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงชาวคัมภีร์ก็เป็นที่อนุมัติสำหรับพวกท่านทั้งหลายเมื่อพวกท่านทั้งหลายนั้น ได้ให้กับพวกนางและเป็นที่อนุมัติสำหรับพวกท่านทั้งหลายบรรดาผู้หญิงมุมินาตและก็ผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงชาวคัมภีร์ นะ เมื่อพวกท่านทั้งหลายนั้นได้ให้กับนางซึ่งมหัตของพวกนางอย่างชัดเจน นะโดยกับที่นะไม่ใช่มีการ ไม่ได้เป็นการทำซินาและก็ไม่ได้เป็นการพูดคุย วะมัยยักฟุรบิลอีมานิฟะกอดฮะบิตะอามัลุฮูนะและบุคคลใดก็ตามแต่ที่เขานั้นปฏิเสธในเรื่องของการ ศรัทธาแล้วดังนั้นอามัลของเขานั้นจะถูกลบ แล้วก็ในขณะที่ เขานั้นในโลกอาคิเราะห์แล้วเขาจะเป็นส่วนหนึ่งจากผู้ที่ขาดทุน นะครับในอายะนี้พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงตรัสถึงอาหารของบรรดาชาวคัมภีร์หมายถึงซะบาอีฮ์หมายถึงสัตว์ที่ถูกเชือดโดยอะห์ลุลกิตาบนะครับ ซึ่ง นะครับในนี้นะในตัฟซีรนั้นได้เขียนเอาไว้บอกว่า นะในอายะก่อนหน้าเนี่ยนะอายะก่อนหน้านี้นะครับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสถึง นะสัตว์ที่เป็นสิ่งที่ฮารามนะครับในอายะก่อนหน้านี้ ซูเราะห์มาอิดะห์อายะที่3เนี่ย พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสถึงฮุริมัตอะลัยกุมุลมัยตะตุวัดดะมุวะละฮมุลคินซีรวะมาอุฮิลละลิกอยริลลาบินะเป็นที่ฮารามสำหรับพวกท่านทั้งหลายไมตะห์ก็คือ สัตว์ที่ตายเองนะซากสัตว์แล้วก็เลือดแล้วก็เนื้อของสุกรแล้วก็สิ่งที่ถูกเชือดด้วยกับนามชื่ออื่นนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงซะบะได้กล่าวถึงซากสัตว์ที่เป็นที่ต้องห้ามซากสัตว์ที่เป็นที่ฮารามซึ่งในอายะนี้พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงนะครับซะบะอีฮ์หรือว่าสัตว์ที่ถูกเชือดโดยอะห์ลุลกีตาบนะครับว่าเป็นสิ่งที่ นะอนุมัตินะสำหรับคนมุมินซึ่ง นะอุลามะได้ นะกล่าวเอาไว้บอกว่า นะครับ วะฮาซาอัมรุนมุจบะอุนอะลัยฮิบัยนัลอุลามะนะครับนะ เป็นสิ่งที่อุลามะนั้นเห็นพ้องต้องกันว่าอันนะซะบาอิอะฮุมฮะลาลุลลิลมุสลิมีนนะสิ่งที่บรรดาอะห์ลุลกิตาบเนี่ยได้ทำการเชือดเนี่ยเป็นสิ่งที่ฮาลาลสำหรับคนมุมินลิอันนะฮุมยะตะกีดูนะตะฮรีมัซซิบฮิลิกอยริลลาห์เพราะว่าพวกเขาทั้งหลายหมายถึงว่าบรรดาชาวคัมภีร์พวกเขาทั้งหลายก็มีการเอติกอดหรือว่ามีความ ยึดมั่นเช่นเดียวกันว่า การ ในเรื่องของการฮาราม นะสัตว์ที่ถูกเชือดด้วยนามชื่ออื่นนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะลายัซกุรูนะอะลาซะบาอีฮิมอิลลัสมัลลอฮ์แล้วก็บรรดาชาวคัมภีร์เนี่ยเขาก็จะไม่กล่าว นามชื่ออื่นในขณะที่เขาทำการเชือดนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะอินยะตะกดูฟีฮิตะอาลามาฮุวมุนัซซะฮุนอันฮูตะอาลาวะตะกัดดัสนะครับเพราะว่าบรรดาชาวคัมภีร์เนี่ยนะเขาก็มีเอติกอดนะครับมีหลักศรัทธาเดียวกันนะถึงแม้ว่านะเพราะว่าชาวคัมภีร์เนี่ยนะครับที่เรียกว่าอะห์ลุลกิตาบเนี่ยชาวคัมภีร์ก็คือว่าเขามีเอติกอดมีการยึดมั่น ในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นเจ้าเช่นเดียวกันเพียงแต่ว่านะเขาเนี่ยไม่ได้มีอีมาน นะในสิ่งที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนำมาเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในอายะกุรอานเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอนุญาตอนุมัตินะครับการเชือดของชาวคัมภีร์ อะลากุลิฮาอย่างไรก็ตามแต่นะครับ การสิ่งที่ ซะบาเอียะห์หรือว่าสิ่งสัตว์เชือดของบรรดาชาวคัมภีร์จะเป็นที่ฮาลาลก็ต่อเมื่อชาวคัมภีร์นั้นนะครับยึดมั่นในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับยึดมั่นในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหากว่าชาวคัมภีร์นั้นนะครับทำชิริกกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับหากว่าชาวคัมภีร์นั้นทำชิริกกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซะบาเอียะห์ของเขานั้นก็ไม่เป็นที่อนุมัติเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ ชาวคัมภีร์ที่ซะบาเอียะห์นั้นจะ เป็นที่ฮาลาลซะบาเอียะห์ของชาวคัมภีร์ที่เป็นที่ฮาลาลก็คือชาวคัมภีร์ที่ไม่ได้ชิริกกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้ นะก็ไม่ได้หมายความว่าซะบาเอียะห์ของชาวคัมภีร์ในยุคปัจจุบันเนี่ยจะเป็นที่อนุมัติแบบ 100% อันนี้ก็จะต้องไปตรวจสอบดูว่า ซะบาเอียะห์ของชาวคัมภีร์ในเวลาปัจจุบันเนี่ยนะเขามีการชิริกกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือไม่อย่างไรนะครับอันนี้ก็ต้องไปตรวจสอบดูกัน นะว่า เอาเราสบายใจเนี่ยนะครับเอาแบบสบายใจเราก็ใช้ซะบาเอียะห์หรือว่าสัตว์เชือดของคนมุสลิมเราดีกว่านะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลยเพราะว่าอย่างไรก็ตามนะครับ นะซะบาเอียะห์ของคนมุสลิมเราเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่อนุมัติอย่างชัดเจนว่าเราไปใช้ซะบาเอียะห์ของชาวคัมภีร์เนี่ยบางทีอาจจะเขาอาจจะเป็นคนที่ชิริกกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้นะหากว่าชาวคัมภีร์ที่ชิริกกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซะบาเอียะห์ของเขาก็ไม่เป็นที่อนุมัติเช่นเดียวกันซึ่งในยุคเวลาปัจจุบันเนี่ยนะเราก็ไม่รู้ว่า อะกีดะห์ของชาวคัมภีร์ในเวลาปัจจุบันเนี่ย นะครับมันได้เลยเถิดไปถึงไหนกันแล้วนะครับ <coughs> แล้วในอายะนี้พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานอกจากเรื่องซะบาอิยะห์ของอะห์ลุลกิตาบพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังทรงกล่าวถึงมุฮซอนัตนะก็คือว่าผู้หญิงที่ยังไม่ได้มีการแต่งงานมาผู้หญิงที่ เป็นที่ฮาลาลนะครับสำหรับผู้ชายที่จะทำการนิกะห์ด้วยสำหรับคนมุมินเนี่ยนะครับนะก็คือบรรดาผู้หญิงอะห์ลุลกิตาบนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอนุมัติให้อันนี้ด้วยกับ เช่นเดียวกันกับเรื่องของซะบาอิยะห์เรื่องของสัตว์ที่ถูกเชือดเนี่ย ผู้หญิงเนี่ยในขณะที่ว่ามีอะกีดะห์มีหลักศรัทธาเดียวกันนะครับมีหลักศรัทธาการยึดมั่นในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนกันเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้อนุมัติให้ นะครับสำหรับคนมุมินในการที่จะทำการนิกะห์ทำการแต่งงานกับผู้หญิงชาวคัมภีร์ได้ นะครับกับผู้หญิงชาวคัมภีร์ได้เพราะว่านางก็มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น นะครับหลักการ ในเรื่องนี้ก็จะเหมือนกันกับในเรื่องของซะบาเอียะห์ก็คือว่า นางจะต้องมีอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียวแต่ถ้าหากว่าชาวคัมภีร์นั้นนะครับผู้หญิงชาวคัมภีร์นั้นชิริกกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ไม่เป็นที่อนุมัติในการที่ จะไปทำการนิกะห์กับผู้หญิงคนนั้นนะครับแต่ว่าในทางกลับกันเนี่ยนะไม่ใช่ว่าผู้หญิงมุมินะห์ ไม่ใช่ว่าผู้หญิงมุมินะห์เนี่ย จะเป็นที่อนุมัตินะครับสำหรับชายชาวคัมภีร์อันนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอนุมัติให้ผู้หญิงชาวคัมภีร์ที่จะนิกะห์ กับผู้ชายที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้นะ แล้วก็ในอายะห์พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังได้กล่าวถึงมุฮซินีนะกอยรุมุซาฟิฮีนวะลามุตตะคิดีนะอักซานนะครับมุฮซินีนะกอยรุมุซาฟิฮีนนะครับในสภาพการนิกะห์ที่ไม่ใช่เป็นการล่วงละเมิดการซินาไม่ใช่เป็นการจีบกันนะครับในหลักการของอิสลามเนี่ยนะครับในหลักการของอิสลามเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ในเรื่องของการนิกะห์เนี่ยผมขอย้อนไปพูดถึงเรื่องของการนิกะห์นิดนึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าววะลามุตตะคิดีอักตานไม่ใช่เป็นการจีบกัน การจีบกันในอิสลามเนี่ยไม่มี ในอิสลามไม่มีในเรื่องของ ระบบการจีบกันอยู่ นะครับ ผู้หญิงผู้ชายที่ตกลงปรงใจแต่งงานกันนั่นหมายถึงเขาพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วก็ดำเนินชีวิตนะคู่กันไปนะครับดำเนินชีวิตคู่กันไปเพราะว่าการแต่งงานเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ กล่าวเกี่ยวกับอักอดนิกาว่าวะอัคซนามินกุมอิส วะ อะไร อัลลอฮฺได้กล่าวมีซากอนกอลีซออัลลอฮฺได้กล่าวเกี่ยวกับอักอดนิกะห์เนี่ยการที่เราทำการตกลงปรงใจแต่งงานกับใครคนใดคนหนึ่งก็ตามแต่ พันธสัญญาของการนิกะห์นั้นอัลลอฮฺได้กล่าวเกี่ยวกับมันว่ามีซากอนกอลีซอเป็นสัญญาที่หนักเพราะฉะนั้นในขณะที่นะครับ ชายหญิงคู่หนึ่งได้ตกลงปรงใจแต่งงานกันเนี่ย พันธสัญญาแห่งการนิกะห์เนี่ย เป็นสิ่งที่มีน้ำหนักเป็นสิ่งที่มีความสำคัญเป็นสิ่งที่ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนั้นจะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในอิสลามเนี่ยนะจะไม่มีในเรื่องระบบของ การจีบกันเพื่อให้รักกันไม่ใช่ ในอิสลามความรักที่ถูกต้องนั้นเกิดขึ้นหลังจากการนิกะห์ นะครับหลายๆคนเนี่ยเป็นคนที่มีครอบครัวแล้ว นะครับนะคนที่มีครอบครัวแล้วเราจะเข้าใจในเรื่องนี้ดีว่า นะชีวิตคู่ระหว่างสามีภรรยานะครับอยู่ด้วยกันมาเนี่ยนะอยู่กินด้วยกันนอนด้วยกันนะครับใช้ชีวิตร่วมกันมาเนี่ยกว่าจะ สามีภรรยากว่าจะเข้าใจกันจริงๆเนี่ยแต่บางทีใช้เวลา5ปี6ปีเป็น10ปี นะสามีภรรยากว่าจะแบบว่ากว่าจะเข้าใจกันอย่างลึกซึ้งกว่าจะรู้จักอารุ่มอร่วยให้กันจริงๆเนี่ยบางทีมันใช้เวลาฝ่าฟันอุปสรรคเป็นหลายๆปีด้วยกันเพราะฉะนั้นนะครับนะมันไม่มีในเรื่องในอิสลามไม่มีเรื่องของการศึกษาดูใจกันก่อนนิกะห์ ไม่มีนะครับไม่มีการเลือกศึกษาดูใจกันก่อนนิกะห์ในอิสลามคือความรักที่เกิดขึ้นที่แท้จริงนั้นเกิดขึ้นหลังจากการนิกะห์ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่นะเราจะต้องให้ความสำคัญนะครับนะ ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานูอิซากุมตุมอิลัสศอลาติฟัฆซิลูวุญูฮะกุมวะอัยดียะกุมอิลัลมะรอฟิกวัมซะฮูบิรุอูซิกุมวะอัรจุละกุมอิลัลกะอบัยน์ วะอินกุนตุมจุนุบันฟัตตะฮะรูวะอินกุนตุมมัรฎออะลาเอาอะลาซะฟะรินเอาจาอะฮัดุมินกุมมินัลกออิติเอาลามัสตุมุนนิซาفلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون يا أيها الذين آمنوا ซูเราะห์มาอิดะห์อายะห์ที่6ต่อมา ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานูโอบรรดาผู้มีอีหม่านผู้ศรัทธาทั้งหลายอิซากุมตุมอิลัสศอลาห์เมื่อพวกท่านทั้งหลายยืนขึ้นสู่การละหมาดนั้นฟักซิลูวูจูฮะกุมจงล้างใบหน้าของพวกท่านทั้งหลาย วะไอเดียกุมอิลันมารอฟิกและมือจนกระทั่งถึงข้อศอกวัมซะฮูบิรูอูซิกุมแล้วก็จงทำการเช็ดศีรษะของพวกท่านทั้งหลายวะอัรจุละกุมอิลันกะบัยแล้วก็เท้า นะและทำการล้างเท้าจนกระทั่งถึงตาตุ่มทั้งสองข้างนะครับในอายะนี้พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึง ฮุกมของการทำตอฮาเราะห์นะครับฮุกมของการทำการอาบน้ำละหมาด อินกุนตุมจุนุบันฟัตตอฮารูและหากว่าพวกท่านทั้งหลายนั้นอยู่ในสภาพที่เป็นจุนุบ นะครับอยู่ในสภาพที่เป็นหะดัษใหญ่ฟัตตอฮารูนะเพราะนั้นพวกท่านทั้งหลายก็จงทำความสะอาดหมายถึงว่าจงอาบน้ำวะอินกุนตุมมารฎออะลาซะฟารินและหากว่าพวกท่านทั้งหลายนั้นป่วยหรือว่าอยู่ในขณะเดินทางเอาจาอะฮะดุมมินกุมมินกออิดหรือว่า คนหนึ่งคนใดในหมู่พวกท่านมาจากการถ่ายทุกข์ หรือว่าสัมผัสผู้หญิงฟะลัมตะจีดูมาแล้วก็ไม่มีน้ำนะในการที่จะใช้ในการอาบน้ำละหมาดฟะตะยัมมะมูศออีดันฏอยยิบาดังนั้นพวกท่านทั้งหลายก็จงทำตะยัมมุมด้วยกับศออีดันฏอยยิบาฝุ่นดินที่สะอาดฟัมซะฮูบิวูจูฮิกุมวะไอเดียกุมมินแล้วก็จงทำการเช็ดหน้าของพวกท่านและก็มือของพวกท่าน ด้วยกับฝุ่นดินที่สะอาดนั้นมายูรีดุลลอฮ์ลิยะญะอะลัยกุมมินฮาราจิวะลากียูรีรุยตอฮิรกุมอัลลอฮฺซุบฮานะไม่ต้องการให้พวกท่านทั้งหลายนั้นเกิดความลำบากแต่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการให้พวกท่านทั้งหลายนั้นมีความสะอาดและเพื่อที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะได้ให้สมบูรณ์ในเนียมัตที่ทรงประทานให้กับพวกท่านทั้งหลายเพื่อที่พวกท่านทั้งหลายนั้นจะได้ขอบคุณนะครับในอายะนี้พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงฮุกกลมหลายๆฮุกกลมด้วยกันนะครับฮุกกลมที่หนึ่งก็คือฮุกกลมเรื่องของการอาบน้ำละหมาด เรื่องของการอาบน้ำละหมาดนะครับการอาบน้ำละหมาด เป็นรุกลเป็นชรัต นะครับ การอาบน้ำละหมาดหรือความสะอาด เป็นชรัตเป็นเงื่อนไข หนึ่งในการละหมาดซึ่งหมายความว่าเงื่อนไขนี้ นะครับ จะต้องมี ตั้งแต่ก่อนเริ่มจะละหมาดจนกระทั่งเสร็จการละหมาดซึ่งเราจะขาดซึ่งน้ำละหมาดไม่ได้ นะครับ แล้วก็ ในการอาบน้ำละหมาดเนี่ย นะ มีอันนี้รายงานบอกว่า ในเริ่มแรกของอิสลามเนี่ยอินนันอัมรบินวุดุลิกุลลิศลาตินกานวาจิบันฟิลอิบติดาอินอิสลามซุมมานุซิคอ นะครับในเริ่มแรกของอิสลามเนี่ยนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีคำสั่งนะครับในการที่จะอาบน้ำละหมาดในทุกๆครั้งที่มีการละหมาดนะครับหมายถึงว่าเมื่อเริ่มละหมาดครั้งใดถึงแม้ว่าจะมีน้ำละหมาดเก่าอยู่ก็ตามและจะต้องมีการอาบน้ำละหมาดใหม่ซุมมานุซิคอนะหลังจากนั้นฮุกกมนี้ก็ถูกยกเลิกไป นะ และมีรายงานจากท่านสุไลมานบินบุไรดะห์จากพ่อของท่านบอกว่าการนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะตะวัดดุอินดะกุลลิศอลาตินท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยท่านจะทำการอาบน้ำละหมาดใหม่ทุกๆครั้งที่ละหมาด ฟะลัมมากานะยามันฟัติยะตะวัดดะอะฟะมาซะฮะอะลาคุฟฟะฮิวะศ็อลลาศอลาวาตุบิดูอินวาฮิดิน นะแต่ว่าเมื่อในวันยอมินฟัติมักกะห์นะครับในวันพิชิตมักกะห์เนี่ยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำการทำน้ำละหมาดแล้วก็ทำการเช็ดบนคูฟ แล้วก็ทำการละหมาด นะเวลาต่างๆด้วยน้ำละหมาดเดียว ฟะกอละละฮูอุมารูท่านอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุก็ได้กล่าวว่ายารอซูลุลลอฮ์โอรอซูลุลลอฮ์อินนะกะฟะอันตะชัยอัลลัมตะกุนตัฟอะลูฮู นะแท้จริงท่านยารอซูลุลลอฮ์ท่านเนี่ยวันนี้ท่านได้กระทำการกระทำหนึ่งที่ท่านไม่เคยทำมาก่อนเลยหมายถึงการอาบน้ำละหมาดการละหมาดหลายๆเวลาด้วยน้ำละหมาดเดียวเนี่ย กอละอินนีอัมดันฟะอันตุฮูยาอุมารูนะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าฉันเนี่ยตั้งใจที่จะทำแบบนั้นโออุมัร นะก็เพื่อที่จะนะไม่เป็นความลำบากนะครับสำหรับอุมมะห์นะในการที่จะ อาบน้ำละหมาด นะใน เวลาละหมาดถ้าหากว่ามีน้ำละหมาดเก่าอยู่แล้วน้ำละหมาดเก่าก็ยังสามารถที่จะใช้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการอาบน้ำละหมาดเนี่ยนะครับในเรื่องของการอาบน้ำละหมาดเนี่ยมันมีความดีที่ เป็นความดีมุสตะกินเป็นความดีในส่วนของการอาบน้ำละหมาด นะมีหะดีษนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเกี่ยวกับเรื่องของการอาบน้ำละหมาดเอาไว้บอกว่า กุรอลมุฮัจญะลีนในหะดีษหนึ่งนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวถึงว่าถ้านบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นจะรู้จักอุมมะห์ของท่านในวันกิยามะห์ด้วยกับ ร่องรอยการอาบน้ำละหมาดนะครับด้วยกับร่องรอย การอาบน้ำละหมาดเพราะฉะนั้น นะท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุเนี่ยเวลาท่าน อาบน้ำละหมาดเนี่ยท่านก็จะทำให้มันเลยๆขึ้นมาเพราะว่าด้วยร่องรอยของการอาบน้ำละหมาดเนี่ยในวันกิยามะห์เนี่ยมันจะเป็นนูรเป็นรัศมีนะครับนี่คือคุณค่าของการอาบน้ำละหมาดแล้วก็ ยังมีรายงานอีกว่านะครับในขณะที่คนคนหนึ่งมีน้ำละหมาดอยู่เนี่ยนะครับมาลาอิกะฮ์เนี่ยก็จะทำการขออิสติฆฟาร์ให้กับคนคนนั้นโดยเฉพาะยิ่งในขณะที่นะคนหนึ่งเวลาจะนอนเนี่ยในขณะที่เขาจะนอนเนี่ยแล้วเขาทำการอาบน้ำละหมาดเนี่ยมีรายงานหะดีษนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามาลาอิกะฮ์จะกล่าวว่าโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดอภัยโทษให้กับชายคนนี้ด้วยเพราะว่าเขาเนี่ยบาตะตอฮิรอนนอนในสภาพที่มีน้ำละหมาดนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการอาบน้ำละหมาดเนี่ยยังมีรายงานอีกว่า ท่านบิลาลรอฎิยัลลอฮุอันฮุเนี่ยนะครับมีรายงานว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้ ฝันแล้วก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของท่านบิลาลรอฎิยัลลอฮุอันฮุในสวรรค์ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้ตื่นขึ้นมาแล้วก็ได้ถามกับท่านบิลาลว่าฉันเนี่ยได้ยินเสียงฝีเท้าของท่านในสวรรค์เนี่ยแต่ท่านเนี่ยมีอามันความดีใดๆ นะ ท่านบิลาลรอฎิยัลลอฮุอันฮุบอกว่าฉันเนี่ยความดีของฉันก็คือว่าการที่นะทุกครั้งที่ฉันทำการเสียนละหมาดนะทุกครั้งที่ฉันเสียนละหมาดเนี่ยฉันก็จะทำการอาบน้ำละหมาดแล้วก็ละหมาดตะฮิยะตุลวุดุสองรอกาตนะทุกครั้งที่ฉัน ตื่นขึ้นมาในเวลากลางคืนฉันก็จะมาอาบน้ำละหมาดแล้วก็ ละหมาดตะฮิยะตุลวุดุสองรอกาตด้วยกับอามันเนี่ยนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าด้วยกับอามันเนี่ยทำให้ท่านบิลาลรอฎิยัลลอฮุอันฮุเนี่ยได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นการอาบน้ำละหมาดเนี่ยในตัวของมันเองนั้นมันมีคุณค่านะครับการที่เราอยู่ในสภาพที่นะปราศจากหะดัษอย่างตลอดเวลาการที่เราอยู่ในสภาพที่นะครับมีน้ำละหมาดอย่างตลอดเวลานี่ก็เป็นสิ่งที่ นะควรที่จะกระทำนะครับในขณะเราให้เราตัวเราเนี่ยมีน้ำละหมาดอยู่อย่างตลอดเวลานั่นหมายถึงนะในขณะที่เรามีน้ำละหมาดอยู่อย่างตลอดเวลาเนี่ยนะตัวร่างกายของเราเนี่ยก็พร้อมที่จะ นะมีการปฏิบัติภักดีอิบาดัตกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะจับกุรอานที่ไหนก็ได้จะละหมาดตรงไหนก็ได้นะครับเพราะอะไรเพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยมีความพร้อมในเรื่องของการอาบน้ำละหมาด ซึ่งในอายะห์เนี่ยพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงการอาบน้ำละหมาดเป็นตัรตีบนะครับเป็นลำดับในการอาบน้ำละหมาดไว้อย่างชัดเจนว่า ล้างหน้าแล้วก็มือทั้งสองข้างถึงข้อศอกนะครับแล้วก็ทำการเช็ดผมแล้วก็ทำการล้างเท้านี่คือสี่อวัยวะนะครับที่เราต้องใช้นะครับในการอาบน้ำละหมาด นะครับส่วนการเช็ดหูนะครับเรื่องอันนี้เป็นรุกลนะรุกลของการอาบน้ำละหมาดเนี่ยตามอิหม่ามชาฟีรอมะตุลลอฮ์อะไรก็คือการล้างสี่อย่างนี้ ล้างหน้าล้างมือเช็ดผมแล้วก็ล้างเท้า นะครับแล้วก็เพิ่มเติมไปกว่านั้นนะครับนะเพิ่มเติมไปกว่านั้นในเรื่องรุกลของการอาบน้ำละหมาดตามทัศนะอิหม่ามชาฟีรอมะตุลลอฮ์อะไรก็คือการเนียด นะครับในขณะที่น้ำถูกส่วนหนึ่งส่วนใดของใบหน้านะครับแล้วก็ นะการทำเป็นตัรตีบก็คือเริ่มจากการล้างหน้าจนกระทั่งเสร็จที่การล้างเท้า ทีนี้ในการอาบน้ำละหมาดก็จะมีสุนนะห์ต่างๆทีนี้ถ้าหากว่าเราอยากได้ภาพผมที่สมบูรณ์ที่หะดีษนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเกี่ยวกับการอาบน้ำละหมาดไว้ในหลายๆหะดีษบอกว่ามันตะวัดดออะฟะอะห์ซะนัลวุดูอะใครก็ตามแต่ที่ทำละหมาดฟะอะห์ซะนัลวุดูอะแล้วก็ทำละหมาดอย่างดี นะครับแล้วก็ต่อจากนั้นนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้กล่าวถึงการละหมาดแล้วก็ละหมาดสองรอกาตไม่ว่าจะเป็นสุนัตหรือฟัรดูก็ตามแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะอภัยโทษให้กับเขา นะเหมือนกับวันที่แม่ของเขานั้นนะคลอดเขาออกมาฟะอะฮซะนันวูดูอะนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวถึงการทำละหมาดอย่างดีการทำละหมาดอย่างดีนี่หมายถึงอะไรฟะอะฮซะนันวูดูอะการทำละหมาดอย่างดีนั่นหมายถึงการที่เราทำละหมาดแล้วเรารักษามารยาทต่างๆของการทำละหมาดเรารักษาซุนนะห์ต่างๆของการทำละหมาดนั่นเองนะครับอะไรคือซุนนะห์ต่างๆของการทำละหมาดล่ะนะครับมีเยอะแยะมากมายเลยในการใช้มิสวาก นะครับในการทำละหมาดนะการกล่าวบิสมิลลาห์ในขณะที่ทำละหมาด นะครับการกล่าวอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมนะ ในขณะที่ทำละหมาดนะเพราะว่าในช่วงที่เราทำละหมาดเนี่ยมันจะมีชัยฏอนมาแหย่อยู่มีหะดีษ นะครับกล่าวไว้ว่าในช่วงที่คนหนึ่งทำละหมาดเนี่ยจะมีชัยฏอนตัวหนึ่งเนี่ยมาคอยยุแย่เพราะฉะนั้นการกล่าวอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมในขณะที่ทำละหมาดก็เป็นซุนนะห์หนึ่งเช่นเดียวกันนะครับการนะล้างมือทั้งสองข้างการบ้วนปากสูดน้ำเข้าจมูกนะครับนะการเช็ด ผมทั้งศีรษะการเช็ดหูนะการล้างเท้าการทำสามครั้งการทำ ซ้าย การทำขวาก่อนซ้ายนะครับนะการเรียงตามลำดับสิ่งนี้ นะครับมันเป็นซุนนะห์ในการละหมาดแล้วก็การใช้น้ำอย่างประหยัด นะการใช้น้ำอย่างประหยัดนี่ก็เป็นซุนนะห์ในการอาบน้ำละหมาดแล้วก็สิ่งเนี้ยการที่เรารักษามากเท่าไหร่ที่เรารักษาซุนนะห์ในการอาบน้ำละหมาดเนี่ยมันก็จะมีผลต่อการละหมาดของเราด้วยมันจะมีผลต่อ ความคูชัวในการละหมาดด้วยการใช้น้ำให้น้อยการรักษาซุนนะห์ต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะยิ่ง การพูดคุยในขณะที่อาบน้ำละหมาดอันเนี้ย เป็นสิ่งที่บางทีเรามองข้ามนะครับการพูดคุยในขณะที่อาบน้ำละหมาดถึงแม้ว่า ในเรื่องนี้จะไม่ได้มีหะดีษมาห้ามอย่างชัดเจนแต่ว่าจะบอกว่าการที่คนหนึ่งเนี่ยมีอาซัมมีความตั้งใจไปสู่การละหมาดเนี่ย การที่คนหนึ่งมีอาซัมมีความตั้งใจไปสู่การละหมาดเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ประทานภาคผลให้กับคนคนนั้นเปรียบดังเขาไปสู่การละหมาดเรียบร้อยแล้วเขาเข้าสู่การละหมาดเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย ในขณะที่เราอาบละหมาดเพื่อที่ไปสู่การละหมาดเนี่ยนะครับนะอุลามะจึงรังเกียจนะในการที่เราจะมีการพูดคุยกันในขณะนั้นเพราะว่าอะไรเพราะคนหนึ่งที่กำลังทำละหมาดเพื่อไปสู่การละหมาด ความตั้งใจของเขาเพื่อที่ไปสู่การละหมาดเนี่ยเปรียบดังเขาอยู่ในการละหมาดแล้วเพราะฉะนั้นอุลามะนะจึงมีความรังเกียจ นะครับที่จะ มีการพูดคุยกันในขณะอาบละหมาดแล้วบางทีเราอาจจะเห็นว่าเอ๊ะเราไม่ได้ละหมาดอยู่นี่ในขณะที่อาบละหมาดเราไม่ได้ละหมาดอยู่ไม่จำเป็นที่จะต้องมามีคูชัวอะไรแต่ว่ามันมีผลนะครับในขณะที่เราอ่านละหมาดถ้าหากว่าในขณะที่เราอ่านละหมาดเนี่ยเราสร้างคูชัวเราเนี่ยในขณะนั้นเลยเราสร้างสมาธิในขณะที่อ่านละหมาดเลยว่าตอนนี้เรากำลังอาบละหมาดเพื่อจะไปสู่การละหมาดเพราะฉะนั้นอย่างน้อยในการสร้างสมาธิเนี่ยเราจะไม่ทำการพูดคุย กันในขณะที่อาบน้ำละหมาดในปากีสถานเนี่ยนะครับเขาเวลาใครพูดคุยกันในเรื่องของการในขณะที่อาบน้ำละหมาดเนี่ยเขาจะดุเลยนะเขาจะดุเลยเพราะว่าถือว่าเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจเพราะสาเหตุที่เขารังเกียจในเรื่องดังกล่าวที่อุลามะรังเกียจในเรื่องดังกล่าวเพราะว่าอะไรเพราะว่าเมื่อคนหนึ่งทำน้ำละหมาดเนี่ยเมื่อคนหนึ่งทำน้ำละหมาดนั่นหมายถึงความตั้งใจของเขาความต้องการของเขานั่นก็คือไปสู่การละหมาดนั่นเองเพราะฉะนั้นเมื่อคนหนึ่งเนี่ยอยู่ในการละหมาดนะครับในขณะที่คนหนึ่งอยู่ในสถานะของการละหมาดเนี่ยการพูดคุยในละหมาดนั้นเป็นสิ่งที่ฮารามนะครับการพูดคุยในละหมาดเนี่ยเป็นสิ่งที่ฮารามเพราะเช่นเดียวกันในขณะที่อาบน้ำละหมาดเนี่ยการพูดคุย ในเวลาดังกล่าวก็เป็นสิ่งที่มักรุฮ์เช่นเดียวกันแล้วก็มันก็จะมีผลนะครับในคูชัวในละหมาดที่ก็จะเกิดขึ้นตามมาด้วยเพราะฉะนั้นเราพยายามที่จะฝึกในเรื่องนี้นะครับในขณะที่อาบน้ำละหมาดก็อย่าทำการพูดคุยนะครับในเรื่องราวต่างๆนะครับเราพยายามที่จะสร้างความคูชัวนะนับตั้งแต่เริ่มที่จะนะทำการอาบน้ำละหมาดเลยทีเดียว นะครับ และในอายะห์พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังทรงกล่าวถึงวินกุนตุมจุลูบันฟัตตอฮารูนะหาบ้านแม้พวกท่านทั้งหลายนั้นมียูนุบก็จงทำการทำความสะอาดหมายถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้ให้ทำการอาบน้ำนะครับมีรายละเอียดของเรื่องอีกมีเรื่องของตะยัมมุมอีกเอาว่าพรุ่งนี้กลับมาต่อนะครับต่อจากจุดนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการเรียนการสอนของเราแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วก็อินชาอัลลอฮฺซุมมาอินชาอัลลอฮฺพรุ่งนี้เวลา 6 โมงเช้านะครับโดยประมาณเรากลับมาพบกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็บิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ซุบฮานัลลอฮิวะบิฮัมดิฮิซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัย